ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะไม่ได้มาเล่น สี่ วี สี่ ร้อยต่อแต่อย่างใดนะครับ แต่เราจะมารีวิวปืน UMP นะครับผมก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับผมก็เป็น skin เริ่มต้นนะครับ เราก็จะมาเล่นทั้งเกมนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
Thousand years later.
โอ้ยครับเดี๋ยวเราก็ลงพิกกันเลยละกันนะครับผมเอ้ยแต่เหมือนจะไม่ถึงนะครับเอ่อเดี๋ยวเราวนไปบิมาสกิแทนละกัน เออ ก็มันไม่ถึงไง เอาอะไรอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวลองบีมาสกิเลย มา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 เอ้ยเอ้ยคนคนอ้าว ไม่ใช่ อ้าวทำไมเป็นชื่อเพื่อนอ่ะ มาเด้นี่ไง ได้ปืนแล้ว แต่ยังไม่ได้ ไอ้ปืน UMP เฮ้ยทำไมมีกดใช้ โอเค เดี๋ยวเราเก็บปืนนี้ก่อน เอ้ย มีตัวเพิ่งโดดร่มนั่นไง เห็นเป้าเอ้ย นี่ไง จังหวะนี้ต้องหัวละไหม หัวละไหม เก็บยาก่อนละกัน มาดิ มาดิหัว เอ้ยปะถึกปะถึกปะถึก มาดิ เอ้ย เอาไหมเอาไหมเอ้ย ไม่โดน นี่ไง หัวแตก มาดิ เออ เป็นไง เอ้ย มีเสียงเท้า เอาแล้วไง ขออนุญาตมาเก็บกล่องซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับ มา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 นั่นไงคน เดี๋ยวยิงอันนี้ก่อน ปับปับไอ้ปะถึก นอน อย่าวิ่งหนีสินอน นอนอย่าวิ่งหนีแบบนั้นไม่ได้ นอน อะไรของนอนเนี่ย นอน นอนน่าจะอยู่ในบ้านนะ นั่นไงนอนอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปยิงนอนกันเลย เดี๋ยวเก็บยาก่อน ไอ้นอนนอนนอนเฮ้ยนอนถือ UMP เอามาให้พี่ดีกว่านอน เอามาให้พี่ดีกว่า นอนจะวิ่งทำไมไม่เอา UMP มายิงพี่สิ เสียศักดิ์ศรีหมดเลยนะนอน มาเดนี่ไงเราได้ UMP แล้ว ว้าว สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่เราจะเล่น UMP ไป ปืนอื่นอะไม่เล่น มามามาโอเค ขออนุญาตไปตรงนั้นนะครับผมอ่า โอเค เอ้ย ทำไมที่ซ่อมเกาะเยอะจังวะ โคตรดีอ่ะ โอเค นี่ไงฮึบฮึบฮึบเฮ้ย เจอที่ซ่อมเกาะอีกละ โคตรเยอะอะ เออกระเป๋าสามเรามีอยู่แล้ว เฮ้ย UMP กระบอกนี่ไงแล้วเล่น UMP สองกระบอกแล้วมาดิ ว้าวเฮ้ยคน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 มาดิ หัวแตกมาดิเข้าหัว หัวแตกกับบานแยก โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ UMP มาสองกระบอกแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เท่ไหมครับ หมายถึงผมอะเท่ไหมครับว้าย โอเคครับก็ เดี๋ยวเราล่าคนกันเลยละกันนะครับผม โอ้ยครับเราก็วิ่งมาสักพักแล้วครับยังไม่เจอคนเลยนะครับผมแต่เราเจอเครื่องนี้นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือเครื่องอะไรนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะครับผม นี่ไง อะไรเอ่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วมันคืออะไรวะ โอ้ยคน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 นี่ไงเราเจอคนแล้วเราจะเอา UMP ยิงนะครับผมจังหวะนี้มาดิ คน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  ด้านหน้ากระโดดปัด ไม่โดน เอ้ยเข้าหัว โอ้ไม่โดนหัวเลยเอาใหม่เอาใหม่ เออ คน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  ยิงปะถึกโอ้โหตายนี่ไงมาอีกตัว หัวแตกไปดิมาดิหัวแตกกับบอลแยก เฮ้ยเราได้มาหกคิวแล้วเว้ยคนดู เฮ้ยเมาส์หลอนเมาส์หลอน โอเค เมื่อกี้เหมือนจะเห็นตัวอยู่อีกอีกฝั่งนะเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอีก เดี๋ยวไปดูแป๊บ ไหนเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย ไหนว่า ตรงอยู่ไหนวะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงมาดิ ตายว้าย อะไรครับเนี่ย โอเค ขออนุญาตเก็บกระสุนแดงนะ เป็นยังไงอีกตัว ตายมาดิเอ้ยสามศพสามศพ sorry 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 โอเคแล้วมาแปดคิวแล้วนะครับผมแต่นี้ก็เหลือศัตรูสามสิบตัวนะ ขออนุญาตหาเลยละกัน เอ่อ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อของก่อนละกันนะ ถ้ายังไม่มีศัตรูมาเดี๋ยวซื้อของรอละกัน เอ่อซื้อโดรนแล้วกันโอเคซื้อโดรน แล้วก็ซื้ออะไรต่อเออซื้อในละกัน เอ่อ ซื้อนี่ละกัน อ่าโอเคซื้อนี่ละ แล้วก็ซื้อนี่ละมาดิ เอ่อเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงเท้าเมื่อกี้ นี่ไง เอ้ยกดผิด มาดิ เอ้ยไม่โดนหัว เออมันลงไปทำไมอ่ะ น้อนทำไมน้อนวิ่งหนีอย่างนั้นล่ะน้อน น้อนไม่ยิงต่อแล้ว เอ้ยเดี๋ยว โอเค เอ้ยยี่สิบแปดตัวนี่มันไปอยู่ไหนกันวะ เงียบจิ๊บเลย เออ จริงๆหอหอนาฬิกาเนี่ย ต้องคนเยอะนะเออแต่หายไปไหนหมดนะ เออ ให้เล่นไงคนเราเจอคนแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน ยิง บัทึกบัทึก เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายว้าเราได้มาสิบคิวแล้วเราได้มาสิบคิวแล้วเราจะถึงยี่สิบคิวไหมเอ่ย โอเคครับเฮ้ยแต่ UMP เมื่อกี้ว้าว เอ้ยศัตรูเมื่อกี้หายไปไหน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันยิงกันอยู่ด้านบน ขึ้นดิครับไปแจมดิครับรออะไร ไปแจมแค่นั้นแหละ เฮ้ยตายอันนี้มาลาดผมอันนี้มาลาดผมมาดิ ตายไปดิมาลาดบางอาจมาลาดข้า มามาลาดข้าคนนี้ได้ หัวแตกมาดิโคตรคมหัวแตกมาดิโคตรคม อุ้ยไม่โดน มาดิ เอ้ย บะถึกเอ้ยบะถึกเอ้ยบะถึกมาหลอนมาดิ เอ้ย ทำแบบนี้ได้ไง หัวแตกมาดิโคตรคม เอ้า มาดิเฮ้ยโคตรคมอ่ะ มาดิหัวแตกมาดิ มาดินี่ไงสิบเจ็ดคิวแล้วเหลืออีกสามคิวเราจะครบยี่สิบแล้ว ว้าวเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตาย ตายสิบเก้าคิวแล้วเหลืออีกแปดตัวอีกหนึ่งคิวเราจะครบยี่สิบแล้วว้าว โอเคตัวสุดท้ายไม่ดิเลยแปดตัวสุดท้ายแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วมั้งหรือเปล่า โอเคไม่น่ามีแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นฝั่งนู้นกัน เผื่อมีนะ เป็นยังไงนั่นไงใช่ไหมนั่นไงคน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 ไกลๆนั่นน่ะ โอเคขออนุญาตดีดเวลากันนะครับผมเนี่ยเครื่องดีด ปึ๊บ มาแล้วมาแล้วนี่ไงเฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ มาดิ นี่ไงยี่สิบคิวแล้วเอ้ยไอไอนี่มันสายไฮไลท์เว้ย มาดิสายไฮไลท์ เอ้ยเอ้ยคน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 ไอนี่มันตึงไอนี่มันตึง อันนี้มันตึง อันนี้มันตึง อันนี้มันรุ่นใหญ่รุ่นโต มาดิ รุ่นใหญ่รุ่นโตแล้วนะมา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  ปึ๊บกระโดดปาดไม่โผล่ครับจังหวะนี้ ยังไง ใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นโตตังให้บอเฮ้ยบ่ถึกยิงบ่ถึก เฮ้ยเข้าหัวไม่ตายงง งง งง เฮ้ยยังไง เฮ้ยยิงโดนได้ไงอ่ะเฮ้ย โอ้โหตาย โอ้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ซึ่ง อี พี หน้าก็ไม่รู้จะมีตอนไหนนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยครับไปแล้วบาย